มานคือกันเด้อทางพี่กันเด้อ
แม่นบ่จ้า
เมียนหัวยาว ได้ได้พี่น้องเลยนะ
ไปแม่
เมื่อป้าพี่น้องย่างขึ้นโทยกับเมยอะไร
ขึ้นหอมเนาะ
หิวเข้าแล้ว
ย่างมาล่ะ
เอ้ยอี
ย่างอยู่ หอยคม
หอยกุ้ง
หอยคมเอาหอยจูบจูบก้นมาเลย จูบก้นหอยด้วย
มาเอ้ยจุ่มน้ำ จุ่มน้ำนะจ๊ะ
จูบจูบมีแต่ตัวอบอบทั้งหมดมาหยามนี่นะหอยหอยหอยคมยังมาก โตเป็นโพดเป็นโพยแล้วเนี่ย
โอ้ยปะกอย
เดียว
เห็ดยังบ่มีสูตรอันนี้
อร่อยจังเบย
ทักทายสบายดีแล้วก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องหมดสุขุสุคนเด้อสบายดียามเช้าๆพี่น้องเช้ามื้อนี้คอยจะพาพี่พาน้องลงห้วยได้พี่น้องไปหางมหอยกับกี้ไปกับอัน อันแม่สาวนุ้ยแล้วก็แม่น้องกีบแล้วก็แม่อัน น้องต้อย แม่ศรีวิไลนั่นเนี่ยพี่น้องเอ้ยไปสี่ห้าคน
เก่งจ้า
เออแม่น้องแตน <laughs> แตนกับต้อยมันเคยเดียวพี่น้องเอ้ย <laughs> ค่อยละลงเลยเลยแตนกับต้อยนะเนาะ เนี่ยไปอันเขาแม่น้องกีบพาเดียวอันท่าเขาแม่ศรีวิไลมาเพิ่นอันยังยางตามหลังอยู่พุ่นพี่น้องเอ้ยเพิ่นยังมามีฮอดอยู่สุขอยก็เลยพาเดียวท่าหนังสลอนสแลนอยู่นี่ล่ะพี่น้องเอ้ยว้าคือกระยังใหญ่ใช่ไหมสาวนุ้ย
ซื้อไม้ซื้อไม้
ไปแต่เต็มบ่ <laughs> ฟ้าถอยเอาใหม่ไว้นะ
ซื้อไม้แล้วก็คู่ใจเด้อพี่น้อง
โอ้ถอยเอามาใหม่ถอยเอามาใหม่งานแรกก็คืองมหอยกับกี้ นี่แม่ศรีวิไลกับแม่น้องแตนเพิ่นมาแล้วพู ถ้าเพิ่นจังหน่อยแล้วก็พาเดียวลงแล้วพี่น้องเอ้ยอย่างคู่ใจอีบ่นะกระตามาน
กระตามาน ลืมสบายดีพี่น้อง <laughs> ไปไปงมหอยมานี่กระตามานได้บ่ฮู้ว่าสิมานคือแตะเก่าบ่เนาะ
กระตามาน มานมานอยู่ดอกคนมันมานนะ
จ้าไป
เห็นบอกเขาว่า
มันบ่เห็น
ยืดยืดยืดไปได้ถูกไหม
โอ้กูจะขอโทษน้ำลายเด้อพี่น้อง
ขอโทษเอาเลย
ขอโทษที่ไม่รอด
ขึ้นนะ
รอดไปได้รอดได้อยู่นะนี่นะรอดโห
ขึ้นบ่ได้หรอ
ปีนแล้ว
ขึ้นเอา ปีนโลด
ปุ่นรอดแม่น้องกิฟ
เอ็งจะขึ้นเอาอะไร
ขึ้นได้โซกได้
เอ็งก็เอ็งยอดบ่ได้เลยเอ็งทำไปอย่างนี้
กระโตผู้เหลือเบาละขึ้นรถ
เอ็งกินกระเป๋าเลยสี่สิบปลายละ
เอ้ยลำบากยากกำเลยเนาะ
หืม น้ำหนักคือน้อยใช่ปะ พี่เลิศน่าจะได้เพิ่ม ตอนนี้มาฮอดห้วยเลยนะพี่น้อง มาฮอดห้วยแล้วกะคุณซุมเพิ่นพาเดี๋ยวลงก่อนแล้วเขาแม่น้องกิฟกับอันเอ้ยเพิ่นกะแม่สนุยแม่สาวแตนเพิ่นลงก่อนแล้วค่อยมาตำหลังยังมีทันลงอยู่พี่น้องเอ้ย เพิ่นน่ะคือเราได้หลายหน่วยแล้วเราไปนี่ฮอดห้วยแล้วก็ลงเลยเพิ่นนะ เฮายังกัน
โอ้ยบนไปหอดใช้เลยเนาะ
รอ คิดบางอยู่เพราะว่ามันน้ำมันเย็นแห้งมันหนาวมันนี่นะให้เราเลิกอะ หนาวก็ต้องงันได้มาหาอยู่หากินเนาะพี่น้อง
ได้ได้ค่ะมันบุกรุ
ได้จักหน่วยแล้ว
ท่านอะไรจักหน่อยสับปะนีน้ำขาวโอ้ยเนาะ
โอ้ ยเกิบเพิ่นก็นองย่านพวกได้เอา
เออ
กันยามันเฮ ยังไรจักหน่วยอีหลีนี่
อืมยังได้ได้
เออ
สายมันเพิ่นสายมัน
เบิ่งได้ได้จักหน่วย ป้าอันนี้เพิ่นเอาเกิบเสือกระยัง
สายมันได้สองหน่วยหู้เดียว
โอ้ได้หลายหน่วยได้นี่ พุ่นสายมานพุ่นกลมเกาะกลมกอยอยู่พุ่น
บ่แล้วสายมันเพิ่น
ยังบ่ได้อยู่บ่ได้จักอัน
สองหู้หู้
ถอยออกใหม่ๆนะคัดเกิบเลยบ่
ขาดแล้วเสียดายยันคนเอา
โอ้ย
เพราะว่าบางหันเขาลักเกิบคอย
อะไรขนาดเกิบแทงข้าวยังลากอยู่
เออเกิบอันคู่ใจคอยเขาเฮ็ดจังไดจังหู้
<laughs> เอาไปเฉย
อือเอาไปเกิบอันทำทางเข้าคนนั้น
บัดนี้ก็เลย
คัดแนวโลด
คัดแอวไปเลย แต่ค่อยสบายอยู่พี่น้องเอ้ยได้เกิบอันนะได้เกิบตุกมา นี่พาเดียวเลาะตามห้วยไว้บรรยากาศก็หนาวหนาวพี่น้องเอ้ย บรรยากาศลมห้วยห้วยนะนี่พี่น้องเฮาก็เต็มลงเลยพี่น้องลุยน้ำขาวได้นี่ ป้าน้ำก็เย็นเย็นพี่น้องป้านี่ โอ้น้ำพะน้ำห้วยห้วยนี่ น้ำห้วยน้ำอันนี้เย็นเลิกแห้งอันนี้พี่น้องเอ้ยนี่ มางมหอยพวกก็พี่น้อง เขาน่ะได้หลายแล้วสายลุยสายมานพี่เรือพูดพูด อันเต็มกระตอกกระตาแล้วปานนี้นะ ว้ายน้ำเลิกอะไรพี่น้องเอ้ยนี่เฮากับหมานแล้วเด้ บาดโอ้ยหมานหมานพี่เลยนี่นี่หอย หอยเน่า จกไหมจกไหมเจ้า จกไหมจกไหม โอ้พูดคุคอยก็ไปแล้วพี่น้อง ไปคนเดียวจนจน นี่ ได้แล้วนี่ ปาดจกปะจกหยะจังพี่น้อง หอยนี่มันหยามันจกหยะแล้วมันเฮาหูนะ มาเมื่อนี้นะพี่น้องเอ้ยมีว่าแต่หอยกับกี้หอยพี่เลยก็เก็บไปเบิดนะคันได้หอยจูบหอยขมก็เก็บด้วยพี่น้อง ได้หน่วยบีใหญ่ไปเลยนี่นะ ผู้ชุมพลอกอากอกอากขึ้นหอมมีได้ นี่พี่น้องตัวนี้ก็ล้อหูอยู่
รอหูซ้ำจิโป้มโลด
ล้อหูซันจิโปม คันตัวเรือมันง่ายก็ง่ายง่ายนะเนาะอันนี้นะ ได้สองตัวได้สองหน่วยซะเนาะ ว่าได้สองตัว แม่น้องกิ๊บเต็มกระยางแล้วบ่
ได้เขาได้สิบหน่วย
ได้สิบหน่วยโอ้ยคอยได้สองหน่วยนี่นี่นี่พอยแล้วหน่วยนี่เจ้า มานคือกันเด้อทางพี่กันเด้อ
แม่นบ่จ้า
เมียนหัวยาวลินี่เอาออกยะเถอะ
หอยเงาเขาเอิ้นหอยจับกี้
โอ้ย
สั่นเขาเอิ้นหอยปากกวาง
นี่ มาแม่น้องกิ๊บมันคือเป็นจังจี
หอยกับกี้เดี๋ยวนั้นน่ะ
<laughs> แม่นบ่
แม่นป่ะเอาน้ำขึ้นเลิกแค่โจ๊บอ่ะ
หมดละบ่หมดต่อสองหน่วยสามหน่วยอันบ่ นี่หน่วยนี่ผัดอยู่ฟังนี่
มันบ่มีแล้วโลก
โอ้ ปั๊บ นี่ออกมาแล้ว นี่นี่หอยขมนี่หอยขมหอยขมก็เอาพี่น้อง หอยขมหอยธรรมชาติโอ้นี่
อันย่างๆเอาย่า
เออแม่นอันยาวๆเอาเนี่ยอันนี้มนนี่ อืม เอา
ศูนย์น่ะ
ศูนย์แล้วบ่
อืมทำแล้วก็นี่
งมหอยอันหอยขมไปนำพี่น้องโอ้ยมาน้ำแม่น้องกิบกับเว้าลาวคือแม่น้องกิบเอาไปเอามา ติดเศษแม่น้องกิบล่ะ หอยขมก็มีลายอยู่ด้วยขันงมมันนี่นี่ นี่หอยนี่ก็ได้พี่น้อง โอ้ยเป่าซ้ำอันนี้ เป็นอะไรมานอยู่พอทำคุณ
มาอยู่ไหน
มานอยู่ได้บ่ ทางนี้กับพ่อมีอยู่นี่พ่อได้งมอยู่ได้นี่ นี่มาหาหาเบิ่งแถวนี้ก่อน น่ะเห็นตัวหู้เพิ่นเอานี่เพิ่นไปก่อนละ โอ้คิรีบอันนี้
แต่นี่แหละเอา
เขาอัน แม่สนุยเพิ่นไปก่อนแล้วกับแม่น้องกิบ นี่นี่ได้ละ เข้าไปไหว้เข้าไปก่อนนะ เฮาก็หางมตามล้างพี่น้องเอ้ย อันเพิ่นไปก่อนก็น่าจะมีอาเมดแล้วเนาะ เพราะว่ามันอยู่ตามน้ำงมเพื่องมได้งมมานก็งม โอ้ย ไม่ใช่ว่า เล่นนี้แล้ววะ ว้ายปิง ปิงแท้ๆนี่ได้ นี่ เฮ้ย อย่ามาใกล้อย่ามาใกล้ไปเลยเลย ได้แล้วหน่อยนึง วัดก็เป็นบ่ หาฝั่งนี้ก่อน ได้แล้วพี่น้องหน่อยนึง อันนี้หน่วยน้อยๆหลานมันหลานมันก็เอาพี่น้อง ลูกหลาน ลูกหลานมัน
แต่เล่นแล้วรอด
หลานเล่นหลานรอด พอได้ตื่มเดียว
เอาไปไหม
อืม โอ้ย
เรื่องขึ้นทางนั้น
ฮะ เข้าไปก่อนแล้ว ขึ้นแล้ววะนะ
น้องจักกี้
ครับสองพี่น้องคนมานอะไร
สายลุยกับสายหมานเนาะ โอ
อืม้ นักเกิบก็พ่อนักเนาะเฮ้ย
เฮ้อ
ทั้งพุ่นเด
นักหอย
แม่นนักเกิบเตีย
บ่
คอยว่านี่นักเกิบแน่นอนเด้อ
นักหอยนักหอย
ใช่
หอยนั่นแหละ
<laughs> ป้าได้หลายแล้วพี่น้อง
อืม หอยหลายแล้วหอยหลายแล้ว
เบิ้ง ข่อยสีน้ำนาไปก่อน
ไปไปก่อนเจ้า
ข่อยยังบ่ไหลอยู่ นี่ข่อยก็เว้าลาวคือเขาเป็น <laughs>
ขาดไม่ได้เตรียมแล้ว
นี่เฮากับเฮากับมานคือกันเด้อแม่น้องกิบ
เออ เออ
นี่เอ้ามันคือเสียบอยู่เทิงเนาะ
ก็เราคิดชงคิดชงใจเฮ้ยอย่ามานั่น
ข่อยกับมานคือกันได้
เป็นผู้เยอะมาก เป็นผู้เยอะมากมันเป็นอะไร อย่านั่น
ยันปีง อันเมื่อวานพื้นปีงอยู่ว่างนั่นการแล้วเราเพิ่นมันนั่น ปีงไร
เป็นบ่ จับจับอีหยังนิ่ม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 มันนะ กระโดดไปจับเลยเนาะ
ต้องใช้ปลารดลงอีลงอีปลารดแล้วนั่น ลงโลดลงโลด แถวนี้พอได้อยู่ได้พี่น้อง ได้ก็น้อยๆน้อยๆแถว หอยกี้หอยน้อยมีใหญ่ไปเลยแถวนี้นะ มันก็เป็นบางบ่อนนะพี่น้องมันเป็นบางบ่อนบางบ่อนก็ หน่วยใหญ่บางบ่อนก็มีหอยบางบ่อนก็มีมีหอย แต่มองนี่ก็มีอยู่แต่ว่ามันน้อยน้อยๆนี่นะ หมานอยู่ได้พี่น้อง แต่ว่ามันน้อย เป็นหูหูแล้วโจกโลดพี่น้องเนี่ย โจกให้น้องแน่ ป้าหน่อยนี่ซ้อนสอง หน่วยใหญ่เติบไปหน่อยซ้อนสอง ป้า เอายากแต่ว่า ซ้อนสองค่ะมันเอายาก มันเออเข้าใจละ สูเข้าใจละสูซ้อนสองอ่ะอันตัวยาวๆตัวผู้เนาะ ตัวตัวน้อยๆตัวแม่นี่นะเอ้ยตัวตัวมนๆตัวมนๆแสดงว่าตัวน้อยๆตัวมนๆมันเป็นตัวแม่ อยู่เทิงแถวเทิงก็มีนะพี่น้องค่อยจกเนี่ยแถวเทิง แถวเทิงมันอันแคมเทิงเทิงที่ก็มีหลายนะพี่น้องนะมันเป็นหูหูนี่ อืม หาตาม หาตามนี่มันนี่มีบ่ชู โอ้ยมีกระหน่อยแน่ๆนึงนี่ ยามปลาเขาไปเลยชูนี่วะ เขาด่าโหเนาะ <laughs> นี่ปลา ปลาเฮ็ดหยังอันนี้หัน ปลางามนี่น้ำนี่นะ นี่แล้วมันบ่ได้เฮ็ดจังไร
หอยเน่าก็เอาคือกันในตัวกับเฮา
ใช่
ก็ได้อาจจังฟัง
บ้าน้ำสางงามเนาะใสงามมาดิ
หน่วยใหญ่ปะเท่าซอยได้
กินแล้วหมดกูคนแล้ววะเนี่ย
แล้ว
กินแล้วละสิเมื่อบ่
เมื่อตัวเนาะอยากเข้าแล้ว
เบิ้งเยี่ยมแน่
ย่ำโลด
ป้าได้หลายเลย ของเห่าได้ได้น้อย <laughs> ขี้ตมทั้งหมดไม่ล้าง ของพ่อซะนี่โอ้ของแม่สาวน้อย
หน่วยใหญ่แฮง
หน่วยใหญ่ๆงามๆทั้งหมด
อืม
สิเลยก็แม่นกิบว่าคอยเออนี่
จางปางอยู่
จางปางอยู่บ่บอกก็ฮู้แม่น้องกิบว่า ว่าอันแน่นอนว่าเป่าแน่นอนของพ่อซะนี่
เราเก็บ
อันนี้แม่ศรีวิไล
สีวิไล
โอ้คือได้หลายแท้อันนี้พัดยานปิงพันแห้งได้หลายกระมุง
อืม
แล่นอยู่ดงดงอยู่
ใช้ด้วยดิ บ่ได้กะ
ใช้ของแม่น้องแตน
ซ้ำเฮาพุ่นแหละ ดีดี
พูนแห้งได้หลายอันนี้
ว่าบ่ได้หักซ้ำเฮาพุ่นแหละนี่ปานนั้นดูไปเยี่ยมแล้วล่ะ
เออ
ซ้ำกันแล้ว
ตอนนี้เฮาเยี่ยมกับบุงกระตาแล้วเรียบร้อยแล้วพี่น้องพาเดี๋ยวเยอะมือเลยพี่น้องตอนนี้ก็สิบสองโมงแล้วหิวข้าวหิวน้ำพาเดี๋ยวจกอันนั้นก็จกหอยกับกี้แล้วพาเดี๋ยวจกอันนั้นพอนว่าพาเดี๋ยวจกหอยกับกี้แล้วแล้วก็จะพาเดี๋ยวมือเลยพี่น้องมือเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินมือฮอดเสร็จแจ็คละมันละเฮ็ดแนวเลยน้องหอยกับกี้เฮาคือแม่น้องกิฟเอานั่นละเมนูพริกคอยก็คือเดี๋ยวมักมักไม่เฮ็ดเมนูพริก อันตั้งใจว่าจะเฮ็ดแบบนี้บัดอันนั้นละแถไปทางอื่นพี่น้องเอ้ย ไปไปเลยอันเพิ่นจุมเพิ่นทาอยู่จะมือได้เลย
ไปแม่
โอ้ยเมื่อป้าพี่น้องย่างขึ้นโทยกับเมยอะไร
ขึ้นหอมเนาะ
หิวเข้าแล้ว
เมื่ออยากกินข้าวแห้ง
ตอนนี้เฮามาฮอดเฮิรนแล้วล่ะพี่น้องมาฮอดเฮิรนแล้วก็มาเฮ็ดกินอยู่เฮิรนเอ้ยเพราะว่าเฮิรนสซอนนี่มีคน สาวไพรเพิ่นก็มาพี่มาเฮิรนเอ้ยติงพี่ แล้วก็เฮาก็เลยเอาหอยกับกี้มาเฮ็ดพี่เพราะว่าอยู่เฮิรนค่อยไอ้ต้นก็ไปอยู่พอเพิ่นก็ไปอยู่เนาะ พาเดี๋ยวไปมาละแล้วค่อยเลยเอามาเฮ็ดเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินอยู่เฮิรนเอ้ยพี่น้องมาต้มก่อน จักกันเพิ่นเฮ็ดแนวเลยก้อยบ่หรือเฮ็ดแนวเลยนี่ล่ะพี่จ๊ะ อันคือแม่น้องกีบว้าวแล้วพี่น้องเอ้ยเมนูค่อยมันพลิกดูจังน้อยมันพลิกไปจังน้อยมันพลิกมาจักพลิกไปทางเด้ออันนี้ต้มไปก่อนพี่น้องเอ้ย อันนี้ต้มไปก่อนพี่น้องต้มก่อนแล้วยังมาคิดเมนูใหม่เนาะ ตอนนี้ต้มไปก่อน นี่พี่น้องสุกแล้วเลยกะมันอาอะไรเลย กะมันอาหอยขมก็ยังยังสุกแล้วนะ สุกแล้ว อันสาวทุ่มเพิ่นว้าวเยอะเฮ็ดก้อยยังแซ่บเพิ่นเอา อันนี้ก็ปะเป็นหน้าที่ของเขาได้บัดนี้ได้ หางมมาละเด้ หน่วยใหญ่อยู่เด้เนาะ ของเขาแห้งได้หน่วยใหญ่กันนี่
เออพี่ไม่ธดาป่ะ
เขาอัน อันนั้นไม่กิบ
เรียกกันเงาพอเลยนะ นะคะ
กูจะตูมนี่นะ ลากกับแกเป็นมาล่ะ เออ เบิ่งในตูมันจะใหญ่ มันตูตูมันเต็มเนาะ นี่ได้หลายเติบเลยได้พี่น้อง อีลาก็เฮ็ดเป็นนะ
อืม
อันนี้มาหอยคมนี่นะเพื่อมีอามหอยคม
มีเอา
หมดแล้วบ่ เบิดหรือยังฮะ
ป้า เอา
งามมาลีอ้าวเว้นชะทอยนี่ลูก เบิดแล้วเบิดแล้วแน่ยังอยู่ยังอยู่
บักเต้
เบิดแล้วยังบ่ล่ะ
เอ้ยอี
ยังอยู่ หอยคม
หอยกุม
หอยคมเอาหอยจูบจูบก้นมาเลย จูบก้นหอยด้วย
มาเอ้ยจุบน้ำจุบน้ำนะสาว
จูบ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 ล้างน้ำมาหน่อย
กินไม่ได้
ตัดอยู่บ่ ตัดถอนหรือหรือไปตัด
อืมเรื่องมันอะไรกันตัก
ตัวใหญ่นะตัดบ่ ตัวใหญ่เตอะตัวใหญ่ตัดเอง
ตักทั้งหมดเลย
ตัดหมดบ่
เยอะ
ตัวหน่วยเลยใหญ่ๆก็เฮาจะมาตัดพี่น้องเอ้ย มาฮอดเฮินอาบน้ำอาบในแล้วแห้งหนาวก็เก้าอีหนาวก็เมื่อเช้านี้ หนาวก็ตอนเฮาที่ไปงมหอยกับกี้นะ ความหนาวนะ จะไปตัดพี่น้องเอ้ยหน่อย คำทุยหน่วยใหญ่ๆนะคะจะมาตัด เพราะว่า
ไอ้บ้ามันหาแนวนั้นนี่จะมางอมแล้วน้องมาลางอม
เพื่อมันเฮาเนื้อเฮาหนังเลยนะ ตัวน้อยตัวใหญ่มันก็มาได้พี่น้องเอ้ยนี่มีแต่ตัวใหญ่ๆ มีแต่ตัวอบๆทั้งหมด มะยามนี่นะหอยหอยหอยขมยังมาก ผักเฮาก็จะมีผักหอมผักโบมีสำนีผักอันนั้นผักหม้อเอามาละ
อืมนี่
นี่ผักหอมอุยะพวกนี่โต หลายมองอยู่แล้วผักหอมนะ นี่ผักเพิ่นเฮ็ดเฮอมาเต็มพร้อมแล้วพี่น้องมีมะนาวแน่ แล้วก็มาคิดเข้าไม้มีมาแล้วเพิ่นจะก้อยเอานี่นะ แต่ก่อนว่าเพิ่นก้อยเอาไปเอามาค่อยก้อยคือเก่าพี่น้องเอ้ย <laughs> เสียงดังพึ่มๆนะมีแม่นเสียงเพิ่น เสียงอันเพิ่นอันดูดอันนะเฮ็ดสถานที่แบบอันตอนบ้านจะแต่งงานนี่นะพี่น้อง บ้านอันเตรียมจัดงานร้านทรายนี่นะพี่น้อง อันเพิ่นก็เลยไปดูดสถานที่คันไปดูดพญานันผู้มาเต้นลำวงเพิ่นล้มนะผู้เลยเสื้อเกือบส้นสูงอะนะ เกือบส้นสูงเขาล้มจะเอาเป็นโทษเป็นโพยแล้วเนี่ย
อ้าวสมได้เต้นเนาะเม็ดยุกละ
ไม่ได้เต้นเปล่า
เม็ดยุกละ
เอาเพชรเพชรเนาะมันยังอันนี้มันยังแสบนะหอยนี่นะ
หอยในไข่ได้ก้อยกับก้อยซู เอาก้อยซู
เฮ้ย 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 ตบมือหน่อยตบมือหน่อยมาเล่งมือได้ เฮ็ดไปเยาะลานไป
เอาไป เอาตัดผมให้แล้ว ไม่ให้เป็นเป็น ไปให้ได้มาหน้าได้หายเขาได้
ให้ได้เสียดายผม โว้ ส้มขนาด
เยอะมันนาว มันนาวเป็นกระวิ่งกระเบื้องจำน้ำนะนะ
มะนาวสามกระวิ่ง ก้อยหอย <laughs> ก้อยหอยกับกี้ โอ้เขาโคก็เยอะหมดละ อืมเฮ็ดจังซี่เอาเนาะ นี่พอดี <laughs> พอดีเขาโคเขาก็ได้ สู้เสื้อโหจิกเคอร์แม่นแซ่บแม่นไงนี่ เออได้ยำหอยได้ได้ยำมันนะก๊อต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  อ้าว แล้วละพัดมือ หอมมะนาวเด้ ว่าแท้ได้พี่น้องเอ้ย ชิมมันก่อน อือหือ ชมเติบเลย คนแบบคนมากก็อย่าชมมันเท่าเนื้อคนหนัง อะไรนี่ เสือหัวจะเคยเชื่อ เสือหัวจะเคยเชื่อไหม โอ้ยนอนนอน
เขาเอิ้นว่านั่นเลยสาวสด
เขาเอิญบกอย เชื่อหัวจะเคยช่วงละแซบ มันมีเม้นตามสูตรตามมักมักนั่นเลยเสื้อในนั้น
ไอ้ฮับจอบใช่กูก็เฮาอยู่
สันตัวดอกว่าเฮากินเองเนาะ สูตรนั่นกับเขาก็เซอร์อยู่แล้วกอยป่านี่นะเนาะยอด
แล้วแต่ผู้มักคือเดียว คือเว้าแล้วเอ็ดบ่มันมีคือเดียว
เห็ดยังบ่มีสูตรอันนี้ อันนี้ไม่ใหญ่ปวงน้ำลายแตกแล้วเว้ย แต่แซ่บบ่หน้าตามัน
จะแซ่บ
อร่อยจังเบย
ครับ ชิมอีกคำจอกอ่ะ
เป็นเอาเลยรสชาติ
โย่เครื่องครบมึงผักหอมผักเหม็นมีครบหมด
มันน่ะ
แซ่บอะไรนี่บ่ได้ตัว
มันออกแบบเริ่มมันออกหวานมัน
ส้ม
หอย
หอม
หอม มะนาว หอมโหหอม หอมข้าวไว้
อืม
อย่าว่าเขาโคเนี่ยยกไม่
เป็นเอาเลยสาวติงหัวแดง
แซ่บ คือมีขึ้นหอยกับกี้แต่เก้า
ยากขึ้นตรงไหนแต่
บ่ไอ้พอไอ้พออันนั้นแต่เก้าคือแซ่บอยู่หาขึ้นหอยกับกี้นี่มีขึ้นหอยกับกี้เนาะ
เว้าหน้าสาวโสดละใหญ่ยังมีแพ้หน้าสาวติงอยู่
อีหยังก็ใหญ่หมด
ช้ำพระลานเฮินนี่
อันนี้มีขึ้นหอยกี้ขึ้นหอย
โยโหเลยเช้านี่อันควายนี่กินหัว
อันละ
เดี๋ยวเบิ่งนิดน้อยนะแม่เด้อ
จิคือ
วันแล้วว่าพุ่นน่ะเลวเบิ่งก่อน
โอ้ยพี่น้อง
น้อยมาเถิด
ตาดหน้าตาก็เป็นตาแซ่บเป็นตานัวคัก
มากินหอยกับกี้เนี่ยแหละ
มาเด้อมาเด้อมากินมากินก้อยหอย มาเด้อพี่น้องทุกผู้ทุกคนกินข้าวมาดูห้ามาดูมันหมู่ทุกคน อย่าเฮ็ดเธอเองนังไผแหวอยู่ไรหามาดูหามาดูตะล่า ลองกินเบิ่งหอยกับกี้นะ น้องหามห้ามกินดู
หอยกาบกี้มา ลองมึงดู
อืม
เห็นบ่ แน่แซ่บนี่
อืมแซ่บ
แซ่บ
มาเด้อตากล้อง
มาดู
มาแล้วแม่พาม
อืม แซ่บเลย
แซ่บเลย
หาดักๆมึงเอ้ย
เนาะ
มึงหาควายเสีย
อืม
นี่เลยว่ะ
เลือกอีจองอันเด้อ
แซ่บแซ่บ แซ่บเลยนะ มาได้ว่าตัวหนอเว้าอีลี่ สาวทุ่มเพื่อนไทยเฮ็ดเมื่อความ มีกินทำ
มือไหวครับมาด้วย
แซ่บไปเลย
แซ่บไหม
พี่เคยไปกินไหมอ่ะ
กินม้อยหอยนะ เอาไปเกี่ยวเพอ
ตากล้องง่ายหรือตากล้อง
ไม่ล้างใจเลย
หนาเจ๊โคเชียว หนาถูกนะ มานี่เจ๊ ลูกนั่นจะลงกับแม่อยู่ แงะนั่น
ตกถุงใช่ป่ะ
โน้จะเถิงพวกใช่แน่มาขับไปเฮ็ดตกเองเฮาตกเองเฮา ตัวอย่างแล้วเนาะ
อีนี่ก็ให้คืออีแง่
อืม
มันเห็นอยู่เจ้า
เรื่อง
ตก
เยอะนะ
ตอนนี้ปิดหานแล้วเนาะตอนนี้นะ
เออ
มื้อยังซื้อละมื้อนี้ปิดแล้ว
ผู้เป่าปีเป่าแคนก็มีเด้อบาด
ว่าเยอะตัวพ่ายไปเมืองหน่อย
หายหยอดอีเอ็กอะเอ็ดเอาลงก่อน ก็หักก็มาคำ
มันมีให้บ่วะ
ป้าก็เมื่อนะป้า
งับปลานิ่วก็ไป
ไปปะนิ่วก็ไปได้
ไป
ปลานิ่วปิด
ป้าดีแล้วนอนแล้วขนมก็นอน
ลูกก็ให้พอลูกหลานให้พอหลาน อืมแซ่บบ่มอด ป้าคำใหญ่อะไร แซ่บอะไรเนาะมอดหอมมะนาวเนาะ หะเลยหน่อยนึง
มีกินแต่หึงแล้วอันนี้
แซ่บบ่ทำไม หั่นมาอีกแล้วนี่
เยอะทันละอีก ว่าดีเอ้ย
กินข้าวกับอิ่มแล้วล่ะพี่น้องเอ้ยลา เดี๋ยวพาเดี๋ยวมือมือความพูดเพราะว่าเออเออเพิ่นไปโกดเพิ่นเจ็บแอวเราไปโกดล่ะพากินข้าวเราพามือจอบเพิ่นว่าเพิ่นมาแต่ห้องหมออาการเราเป็นแนวเลยแน่เดี๋ยวไปติดตามมึงอันอาการเอ้ยเพิ่นเนี่ยไปถามมึงว่าเพิ่นเราเป็นแนวเลยแน่เนาะพี่น้อง ไปเบิ่ง เพิ่นมาแต่ห้องหมอแล้วเพิ่นระวังในเรื่องหมอเพิ่นระวังในเรื่อง นี่เฮาย่างข้ามทงไปเบิ่งแน่บรรยากาศกะ ลมโอ้ยโอ้ยโอ้ยพี่น้อง
ทองแม่ลูกอักเสบแม่นเบากูมุนาเห็นน่ะ
เป็นจังไรป้าตา
อาทิตย์
ตรวจนั่น
กินน้ำพักยังเจ็บ
จังไรเล่านี่ล่ะ
เป็นแนวเลยเขาเว้าแนวเลย
ลูกอักเสบกับอันมะขลังอักเสบ
โอ้ยหลายอันหลายแนวเลยเนาะ
เลยแนว
หมดเงินเท่าเลย
สั่งตายก็รอดปีนี้
เงินเท่าเลย
มาจองเห็นจ้า
โอ้พี่แพงไปเลยใครอยู่
ไปเอาตรงเห็นได้กันหน้าวิจารณ์นี่ยัง
ไหลเชื่อเงินบ้านสี่ร้อย ประมาณนี้จงเจ็ดปลายเนาะ
เขาต้องให้ไปนั่นก็เจ็ด ถามเอ้ยเพิ่นว่าเพิ่นเพิ่นดีแล้วพี่น้องเอ้ย มาก็อัน เพิ่นว่ามาเขาซักยาเฮ้อบ่ใช่
ซักยาชองเข็ม
ซักยาสองเข็มแล้วก็ดีเจ็บแน่แล้วเพิ่นว่า
วางยาเออ ไข่ไม่ละ
ไข้แด
โอ้ลูก
อากาศสำหรับคลิปนี้ก็จบส่ำนี้ก็เนาะพี่น้องเดี๋ยวคลิปหน้าพอเดี๋ยวใหม่เด้อขอขอบมกขอบเจอผู้ติดตามนะครับชม แล้วก็เป็นกำลังใจให้สอนตลอดมา